น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแสงสว่างในธรรมจะนำพาทุกท่าน มารับฟังในหัวข้อ ชื่อมงคลตามวันเกิด ตั้งถูกหลัก ไม่ขัดอักขระ ไม่ขัดอักษรกาลกิณี เพิ่มบารมี รุ่งเรือง โชคลาภ วาสนา ชื่อหรือนาม คือสิ่งที่ใช้เรียกแทนตัวบุคคล อันสื่อถึงตัวบุคคลหนึ่งได้ทันที ใช้จำแนกลักษณะบุคคล ตลอดจนสิ่งของต่างๆทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ชื่อของเรานั้นจัดเป็นสมมุติสัจจะ ซึ่งหมายถึงสิ่งสมมุติแทนตัวบุคคล ดังเช่นว่า ถ้ามีใครพูดถึงเรา อธิษฐานถึงเรา คิดถึงเรา เหล่านี้ สิ่งที่จะทำให้จิตของเรา ดลมาถึงตัวเราได้เร็ว ง่ายและชัดเจนที่สุด นั่นก็คือ ชื่อของตัวเรานั่นเอง ชื่อยังเป็นส่วนที่เสริมสร้างกำลังใจของตัวเราเอง หรือบั่นทอนจิตใจของเราเองก็ได้ ดังเช่น สตรีชื่อกุลธิดา อันนี้มีความหมายดี แต่ถ้าเจ้าของชื่อ มีรูปร่างอ้วน ทำให้โดนล้อว่า เป็นลูกของหมู ซึ่งกุล หมายถึงหมู ธิดาหมายถึงลูกสาว อันนี้ก็บั่นทอนจิตใจ ทำให้ไม่สบายใจ ไม่อยากเจอใคร แต่ถ้าเรามีชื่อที่ดี ดีในที่นี้ คือเป็นชื่อที่ฟังแล้วไพเราะ มีความโดดเด่น ไม่เอ่ยชื่อนึกหน้าได้ทันที และที่สำคัญจะต้องเป็นมงคล มีพลังในการเสริมชะตาชีวิต ไม่ใช่ไพเราะ แต่มีดาวให้โทษแก่ชีวิต อันนี้ไม่จัดว่าดี นั่นคือชื่อที่ดีนั้น จะต้องมีความโดดเด่น ไพเราะ และที่สำคัญที่สุด จะต้องเสริมชะตาชีวิตให้กับเจ้าของได้ จึงจะนับว่าดีจริง ความสำคัญของชื่อนั้น คือ 1. ชื่อเป็นคำเรียกขานตราบจนตาย แม้สิ้นกายก็ยังมีคนเรียกขานอยู่ 2. ชื่อใช้เป็นคำระลึกถึง ใช้แยกตัวบุคคล ใช้เป็นคำอธิษฐานถึง 3. ชื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต สร้างกำลังใจให้ชีวิต 4. ชื่อเป็นมงคลอย่างหนึ่งของชีวิต ช่วยเสริมชะตาให้เจริญรุ่งเรือง ถึง 25% ของชะตาชีวิต จะเห็นได้ว่า ชื่อมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราถึงปานนี้ ไม่ต้องมองไกล ตั้งแต่เกิดมา เราก็อยากจะเข้าโรงเรียน เข้ามหาลัยที่มีชื่อเสียงดี เมื่อทำงานเราก็อยากจะทำงานกับบริษัทชื่อเสียงดี เมื่อทำบุญทำทาน เราก็อยากไปทำวัด สถานที่ประกอบกิจที่มีชื่อเสียงดี เหล่านี้แหละ ท่านเห็นหรือไม่ว่า ชีวิตของเรานั้นเกี่ยวพันกับชื่อมากมายแค่ไหน แล้วเราเคยมองมาถึงตัวเองหรือไม่ว่า ตัวเราเองนั้นมีชื่อที่ดี ที่ส่งเสริมชะตาชีวิต ส่งเสริมความรุ่งเรืองมั่นคงแค่ไหน วันนี้จะนำทุกท่าน มาลองสังเกตดูชื่อของตนเอง เพื่อนสนิท ลูกๆของเรา ดูสิว่าเป็นชื่อที่ดี เป็นมงคลแล้วหรือยัง โดยจะยึดตามหลักทักษาปกรณ์ ซึ่งเป็นหลักการที่ใช้ในการตั้งชื่อตามอักษรวันเกิด ซึ่งคนไทยทั่วไปนิยมยึดถือปฏิบัติกันมาก และจะใช้วันเกิดเป็นตัวพิจารณา โดยความเชื่อว่า หากชื่อเรามีอักษรที่เป็นกาลกิณี วันเกิดประกอบอยู่ในชื่อแล้ว จะส่งผลให้ชีวิตประสบพบเจอกับอุปสรรคในชีวิตค่อนข้างมาก ทำอะไรก็มักติดขัดไม่ราบรื่น เป็นชื่อแห่งความโชคร้าย ความอัปมงคล ความวุ่นวายในการดำเนินชีวิต ชีวิตจะดำเนินไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย ขัดสน มีเหตุให้ผิดหวังในเรื่องต่างๆอยู่ร่ำไป โดยเริ่มที่วันอาทิตย์ อักษรมงคลคือ อ และสระทั้งหมด อักษรกาลกิณีห้ามมีในชื่อคือ สฤษี สศลา สอเสือ หอหีบ จอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก วันจันทร์ อักษรมงคลคือ กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง งองู อักษรกาลกิณีห้ามมีในชื่อคือ สระทั้งหมด วันอังคาร อักษรมงคลคือ จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง อักษรกาลกิณีห้ามมีในชื่อคือ กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง งองู วันพุธกลางวัน อักษรมงคลคือ ตอปะตัก ดอชฎา ถอฐาน ทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่า นอเณร อักษรกาลกิณีห้ามมีในชื่อคือ จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง วันพุธกลางคืน อักษรมงคลคือ ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน อักษรกาลกิณีห้ามมีในชื่อคือ บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า วันพฤหัสบดี อักษรมงคลคือ บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า อักษรกาลกิณีห้ามมีในชื่อคือ ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู วันศุกร์ อักษรมงคลคือ สฤษี สศลา สอเสือ หอหีบ จอจุฬา ออ่าง อักษรกาลกิณีห้ามมีในชื่อคือ ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน วันเสาร์ อักษรมงคลคือ ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู อักษรกาลกิณีห้ามมีในชื่อคือ ดอชฎา ตอปตัก ถอฐาน ทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่า นอเนน เป็นยังไงบ้างคะ ลองสังเกตดูนะคะว่า ชื่อของเราถูกต้องตามหลักทักษาปกรณ์ หรือยัง ซึ่งลักษณะของชื่อที่ดีนั้น ครูบาอาจารย์ด้านนี้ได้บอกไว้ว่า 1. ชื่อที่ดีให้ความไพเราะ ทั้งในด้านอักษรศาสตร์และภาษาศาสตร์ 2. ชื่อที่ดี มีความเหมาะสมกับบุคคล ทั้งในแง่ของเพศ คุณสมบัติ อาชีพ และดวงชะตา 3. ชื่อที่ดีให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ชื่อดี เมื่อผู้อื่นเรียก เสมือนดังคำอวยพรอันเป็นมงคลยิ่ง แก่เจ้าของชื่อ 4. ชื่อที่ดี ให้เป็นนามธรรม แทนตัวไปตลอดชีวิต จนกระทั่งตาย ก็ยังมีคนเรียกขาน 5. ชื่อที่ดี มีพลังเสริมชะตาชีวิตไปในทางที่ดี ตั้งใจทำสิ่งที่ดีใดๆ ก็ประสบความสำเร็จ ได้ผลเต็มที่ 6. ชื่อที่ดีมีความโดดเด่น เมื่อผู้อื่นนึกถึงแล้วจำได้ทันที 7. ชื่อที่ดี เจ้าของชื่อถูกใจกับชื่อทันทีที่ได้รับ คือมีความรู้สึกที่ดีกับชื่อนั้นๆ มีความพอใจที่จะใช้ชื่อนั้น ฟังมาแล้วจะเห็นได้ว่า ชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่ง ที่ส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของผู้ที่ได้ยิน หรือได้ฟังไม่น้อย การตั้งชื่อมงคล ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยเคลื่อนที่อย่างหนึ่งดีๆนั่นเอง เพราะการตั้งชื่อมงคลให้เหมาะกับใครสักคน ควรจะต้องดูนามสกุล วันเดือนปีเกิด และหลักการตั้งชื่อประกอบ เพื่อให้อิทธิพลของอักษรต่างเกื้อกูลกับดวงชะตาของผู้ใช้ได้เป็นอย่างดี จึงไม่ต่างไปจากการสร้างบ้าน ที่ต้องมีการออกแบบวางผัง ให้มีความสวยงามและลงตัว เพื่อจะสร้างความประทับใจของผู้ที่พบเห็น ถ้าเปรียบกับตัวคนก็คือการมีบุคลิกภาพที่ดี รู้จักการแต่งตัวที่เหมาะสมกับตัวเอง ในปัจจุบันการตั้งชื่อลูก หรือการเปลี่ยนชื่อมงคล ยังคงได้รับความนิยมไม่แพ้กัน เนื่องจากความเชื่อในอดีต ที่การตั้งชื่อมงคลนั้น จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มชนชั้นสูงเท่านั้น เช่น เจ้าขุน มูลนาย หรือพระเจ้าแผ่นดิน ก็จำเป็นที่จะต้องดูตำรับตำรา โดยมีโหราจารย์ ในพระราชสำนักเป็นคนตัวตั้งให้ โดยเหตุผลนี้ พ่อแม่จึงนิยม ตั้งชื่อลูกที่เป็นมงคล เพื่อต้องการให้บุตรเหล่านั้น ได้ชื่อที่เป็นสิริมงคล ติดตัวต่อไปตลอดชีวิต การตั้งชื่อมงคล หรือเปลี่ยนชื่อ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตอย่างหนึ่ง เป็นการส่งเสริมความเจริญก้าวหน้า ทั้งชีวิตครอบครัว และชีวิตในด้านการงาน ชื่อเสียงเกียรติยศ รวมทั้งอำนาจบารมี ที่จะเพิ่มพูนขึ้น แต่ถ้าใช้ชื่อที่ไม่มงคล หรือไม่ถูกโฉลกกับตนเอง อาจส่งผลให้ชีวิตต้องอาภัพอับจน ทำสิ่งใดก็ไม่มีความเจริญก้าวหน้า มีแต่ความล้มเหลว และมีแต่อุปสรรคมากมายที่จะต้องแก้ไข หลายๆท่านที่ได้ทำการเปลี่ยนชื่อ ร่วมกับการทำบุญควบคู่ไปอย่างต่อเนื่อง ก็มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อุปสรรคปัญหาต่างๆ ก็ค่อยๆลดน้อยถอยลง ความเจริญงอกงาม ก็เข้ามาแทนที่อย่างไม่น่าเชื่อ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะและคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ